เมื่อวานนี้นะครับมีเหตุเศร้าเกิดขึ้น
อืม ครับเศร้าสลด
นะครับ มีทหารไปกระโดดร่มแล้วร่มไม่กลางตกลงมาเสียชีวิตนะครับเหตุเกิดหลังบ้านเลขที่ 9 หมู่ 5 ซอยบ้านท่าเดือซ้ายนะครับตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับก็ไปตรวจสอบเนี่ยฮะพบศพนะฮะที่เกิดเหตุพบศพร้อยโทวัชรพงษ์จันทรชาติครับอายุ
ครับ
29 ปีครับ
ครับ
นะฮะเป็นทหารสังกัดโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็เป็นชาวอำเภอปราณบุรีท
ครับ
ครับ
ี่ประจวบนั่นแหละนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นแต่ว่าเราก็
ครับ
เบลอไว้หน่อยนะครับนี่ฮะสวมชุดทหารสะพายเป้ร่มที่กางไม่ออกนะฮะนอนตะแคงซ้ายร่างแหลกอยู่กลางพื้นดินครับ
ครับผม ครับ
ทำให้ดินเนี่ยยุบลงไปประมาณฟุตหนึ่งได้30
อืม
30 เซนติเมตร
เซนติเมตรครับแล้วก็กว้างเมตรหนึ่งก็ประมาณสักตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับผม
นี่ครับนี่ฮะ สอบสวนครับผู้ตายฮะมาซ้อมฝึกกระโดดร่มนะฮะระหว่างเรียนหลักสูตรแทรกซึมเบื้องสูงทางยุทธวิธี
ฮะ ครับ
ของทหารโรงเรียนสงครามพิเศษครับสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
อืม อืม
ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ
เขาฝึกกันประมาณเดือนหนึ่งนะนี่ฮะหลักสูตรนี้เดือนหนึ่งนะครับนี่ฮะแต่ปรากฏว่าวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ครับผู้ตายใช้ร่มรุ่น
อืม อืม
MC5 เป็นร่มสี่เหลี่ยม
ครับ
ครับ
นะฮะกระโดดลงมาจากเครื่องบินรุ่น MI-17 ของกองทัพบกครับตอนนั้นเครื่องบินบินสูงสักประมาณ 4,000-5,000 ฟุตได้
ครับ
นะครับ
ครับ
สอบสวนเนี่ยนะฮะ เข้าใจว่านะครับ เป็นการกระโดดร่มเที่ยวบินที่ 3 ในรอบที่2นะครับ
ครับ
ครับ
10:30 น.
ครับ
เขากระโดดลงมาก็กระโดดมาเป็นหมู่แต่ว่าร่างของร้อยโทวัชรพงษ์เนี่ย
ฮะ
ไปตกใส่ร่มของพันตำรวจโทอนันต์วงศ์ทาสีสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มาฝึกหลักสูตรเดียวกัน
อ๋อ
อืม
คือ
หลักสูตร
พันตำรวจโทอนันต์เนี่ยโดดไปก่อนร่มกลางแล้ว
ครับ ครับ
ร่มกลางแล้วกำลังล่อนลง
ครับ ครับ
ผู้ตายโดดลงไปครับแล้วก็ไปทะลุร่มของ
ไปกระแทกไปกระแทก
คุณอนันต์กระแทกนะฮะทำให้ร่มฉีกขาด
ครับ
ร่มฉีกขาดก็คุณตำรวจเนี่ยร่มของตำรวจที่โดนอ่ะ
ฉีกขาด
ฉีกขาดก็เสีย
อืม
อ่า
หายตัวเองก็ทำก็จะตกเหมือนกันเพราะว่าลมมันไม่ปะทะแล้วไง
อืม
ครับ
ก็ต้อง
แต่ว่าเขาสละร่มทัน
ทิ้งร่มหลักไป
ทิ้งร่มหลักไปแล้วก็ใช้ร่มสำรองตัวเองก็ตกลงมาได้แต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บที่ขานิด
ร่มชูชีพครับ อืม
แต่
หน่อย
อืม
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย สลบ
คาดว่าหมด
กระแทกและ
คาดว่าสลบ
สติ
สลบ
อืม
คือตัวล่มของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรด้วย
ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ไม่ได้ถูกกระตุก
แต่ไม่ใช่ไม่ได้ถูกดึงขึ้นมาเพราะว่าการโดดร่มวันเนี้ยที่ฝึกกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นการดิ่งพสุธามันเตี้ย
โอ้นี่ไง
มันแก้ไขไม่ทันไง มันเตี้ยพอ
มันก็เป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีของการฝึก
ปุ๊บเนี่ย เออคือดิ่งพสุธาแบบ ลงมาปุ๊บแล้วก็
ลงมาต้องรีบกระตุกเลย
รีบมาเติมเร็วไงคือไม่ได้แบบโดดร่มสูงถ้าอย่างนั้นยังมีพอมีโอกาสแบบ
คือ
มีระยะเวลานิดนึงกว่า
อืม
ฟื้นหรือว่ามีใคร
อะไรแนวๆนั้นช่วยทันอะไรเงี้ย
เข้าไปช่วย
ครับ
อันนี้มันหลักสูตรแบบนี้มันดิ่งพสุธาเร็วมาก
อ๋อเพราะเขาตรวจสอบแล้วเนี่ย
อืม
ร่มไม่ถูกกระตุก
ใช่
อืม
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะหมดสติตอนไปกระแทกกันกลางอากาศ
ใช่ใช่
ถูก
โอ้โหนี่เรื่องเศร้ามากนะ
อืม
ใช่ครับ
เศร้า
ปรากฏว่าเราก็ไปดูประวัติเนี่ยนะฮะโอ้ผู้ตายร้อยโทวัชรพงษ์เนี่ยฮะ
ครับผม อืม
กำลังจะแต่งงานด้วยนะ
โหสุดดราม่าเลยฮะ
ช่วงปลายปีนี้ด้วย
นี่ฮะ
ครับผม
นี่ฮะ
อืม
นี่คือภาพใน Facebook
ครับ
นะฮะนี่ฮะ
อ่า
ของคุณเมวารุณี
ครับ
นะครับเอาภาพใน Facebook มาก่อนนะฮะ
เป็น เป็นแฟน
คุณเมวารุณีครับโพสต์หลังจากที่เกิดเรื่องสัก1
ฮะ
ชั่วโมง
ครับ
โพสต์บอกว่างานแต่งของเมย์กับพี่จ๊อบไม่มีแล้วนะคะวันนี้พี่จ๊อบกระโดดร่มเกิดอุบัติเหตุร่มไม่กลางโอ้โหเท่านั้นนะฮะ
พี่จ๊อบก็คือร้อยโทผู้เสียชีวิตนี่เองนะ
นี่ฮะ แล้วเขาเนี่ย นี่ฮะ
ครับผม
โอ้โห คนเข้าไปแสดงความเสียใจกันเป็นพันตอนนี้น่าจะหลักหมื่นแล้ว
ครับผม ครับ
ก็คือเขามีกำหนดการจะแต่งงานกันประมาณปลายปี
อืม
นะก็ใกล้ๆนี่เองนะไม่กี่เดือนนี่เองนะเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
โอ้โหนี่เป็นเรื่องเศร้ามาก
ก็ น่า เศร้าสุดๆครับผม
สุดๆเลยนะ โอ้โห
ก็ต้องแสดงความ
คือจะแต่งปลายปีเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกอย่างเขาต้องเตรียมหมดถูกไหม
ครับ
ใช่ต้องเตรียมล่วงหน้า
เตรียมไปหมดแล้วล่ะสถานที่
ครึ่งปีได้ ใช่ พิมพ์การ์ด
พิมพ์การ์ดเชิญของอะไรทุกอย่างอ่ะ
ของชำร่วย
อืม
โอ้โห
ก็เมื่อวานนี้ทางกองทัพก็แถลงออกมาว่าได้มีการปูนบำเหน็จนะ
อืม
7ชั้นยศ
อืม
ครับ
อืม
เห็นว่าเป็นพลตรีเลยนะ
ก็เตรียมขอพระราชทาน
ถูกต้องฮะก็เหมือนกับว่าท่านเสียในระหว่าง
ยศ ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่
ครับนี่ฮะพันเอกวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกนะครับก็บอกว่า พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับผู้บัญชาการทหารบกทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
พร้อมมอบหมายให้หน่วยต้นสังกัดดูแลเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิประโยชน์ให้อย่าง สมเกียรตินะครับส่วนรายละเอียดก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นี่ฮะ
ครับก็
ก็เป็นเรื่องเศร้านะ
ถ้าฟังประมาณนี้ก็คือน่าจะเป็นอุบัติเหตุในการฝึก
ครับ
นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
อืม ร้อยโท
ร้อยโทวัชรพงศ์ด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับ